ขอบคุณที่
ชื่นชอบ
ชื่นชอบนะฮะก็ไว้มีโอกาส ให้เกียรติมาเจอผม
หลังโควิดหลังโควิด
หลังโควิดหลังโควิด
เออ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราฉันชื่อสิตา
ไหวไหมไอ้หนุ่ม
ทุกวันเสาร์ 9 โมงครึ่ง
ทางช่อง GMM 25
ฮะ แอบเล่นเกมอีกแล้วนะ ฮะ ฮะ
สวัสดีครับ
เธอทำให้ฉันหวั่นไหวถึงแม้ว่าฉันจะหลับตา เก็บไปฝันถึงเธอทุกเวลา หัวใจมันคิด
เฮ้ย ดูอะไรอะ <laughs> ไปเร็ว ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว